เข้าเนี่ยผมเอาผนังกั้นห้องเนี่ยออกเลยนะครับเป็นผนังเบาอยู่แล้วออกง่ายนะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
มาเนี่ยเราก็จะได้ห้องโล่งๆละ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเรามากั้นขอบเขตของพื้นที่โดยการปูพื้นเซรามิกสีดำ
อืม
อ๋อ
ที่พื้นตัวนี้เนี่ยใช้วัสดุกันลื่นนิดนึงดีไหมครับแล้วก็
อืม อืมครับ
built-in ในส่วนของ pantry ไว้ได้เลยนะครับก็จะทำให้ความกลมกลืนของพื้นกับผนังเนี่ยมันมี
อืม
เข้ากัน
การรู้สึกที่เข้ากันได้นะครับ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยว EQ ส่วนภายในเนี่ยเราจะปูพื้นด้วยพื้นเป็น
นี่ครับ
Engineer Floor นะครับ
พื้นนะครับเป็นไม้จริงผสมนะฮะ
EQ มีตัวอย่างใช่ไหมครับ
ผมก็มีไม้นะครับ Engineer Wood นะครับ Feel for จาก Home Decorative Product นะครับ เดี๋ยวมาเลือกกันว่าพี่จะชอบสีประมาณไหน
ครับ
เพราะว่าไม้แบบนี้นะครับดีมากนะ
ครับ
อืม
ค่ะพี่
ฮะก็คือเป็นแบบอนุรักษ์เราไม่ต้องใช้ไม้จริงทั้งหมด เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสัมผัสแค่ประมาณ
อืม
3 มิล
ค่ะ
ตรง top เท่านั้นนะฮะ
อืม
ข้างล่างนี่ใช้เป็นไม้อัดก็ได้นะครับ ประหยัดด้วยนะฮะ
ครับ
ก็นี่มีให้เลือกหลายสีนะครับพี่
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับสีของผนังเนี่ยเราอาจจะเลือกให้เบาขึ้นได้นะครับหลังจากเราได้ผนังไม้แล้วนะครับผนังด้านข้างของตรงนี้เนี่ยมันเป็นซอกเสาอยู่
อืม
ครับ
ผมว่าเราก็กรุขึ้นมาเป็นตู้เก็บรองเท้าไปเลย
อืม
อืม
นะครับแล้วก็หุ้มด้วยไม้ตัวนี้ไปเลยนะครับ
อืม
ครับ
ก็จะทำให้ผนังเนี่ยมีตู้เก็บรองเท้ากลมกลืนอยู่ซ่อนอยู่ในผนังละส่วนฝั่งตรงข้ามนะครับเราออกเป็นระแนงนะครับแล้วก็ออกแบบให้เป็นลักษณะของคอนโซลด้วย
อืม
อืม
ตรงนี้เนี่ย
อืม
เวลาคุณเอกเข้ามาเนี่ยก็จะได้วางของสวยๆไว้นะครับเป็น decorate ไว้หน่อย
ครับ
อืม
หนึ่งนะครับให้มันเป็นบ่าไว้นะครับแต่เดียวกันเนี่ยอย่าลืมนะครับอันนี้ที่ขอมาเลยก็คือว่าเจาะประตูใส่แล้วก็เสกไว้นะครับก็จะเข้าห้องน้ำได้แล้วครับ
อ่า ใช่ครับ อืม
ครับ
มาในส่วนของ living room แล้วนะคะพี่ปิ๊กต้อง
ครับ
ครับ
ถามเจ้าของบ้านก่อนว่าไลฟ์สไตล์เป็นยังไงแล้วก็อยากจะได้อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าในห้องนี้ค่ะ
อืมอยากได้พื้นที่ที่มันปรับเปลี่ยนได้เ
ปรับเปลี่ยนได้
อืม
พราะบาง
เรื่อยๆ
เพราะบางทีเราต้องการพื้นที่มากอย่างเวลาเรามีปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับอ๋อมีจัดปาร์ตี้ด้วยเหรอพี่
อืม บางครั้ง
ก็อยากให้แบบว่ามัน move ของได้อะไรแบบนี้ด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ไหมคะแต่ว่าก็
ครับ
อืม
ยังอยากได้เป็นโทนแบบสีไม้ๆอยู่
บริเวณนี้พี่ตุ้มว่าเราออกแบบเริ่มจากตรงตู้รองเท้าเดิมเลยนะครับเราก็ใช้ไม้เนี่ยนะครับเป็นลักษณะของวีเนียร์เนี่ยกรุมาให้เป็นสีต่อเนื่องกันทำเป็น low cabinet หรือตู้เตี้ยนั่นเองนะครับ
ครับ
อืม
อืม
ทำเป็นเหมือนลักษณะของ mass ขึ้นมานะครับไม่ต้องเห็นลิ้นชักอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ดันออกมาแล้วใช้กดกระเด้งออกมา
อืม
ครับ
ก็จะเก็บพวกเล่มซีดีหรืออะไรต่างๆเนี่ยเก็บไว้ตรงนี้หมด
อืม
ใช่
ส่วนทีวีเนี่ยผมขออนุญาตแขวนไว้ที่ผนังนะครับแล้วทำชั้นเรียบๆนะครับ3ชั้นตรงนี้จะให้มีเสน่ห์ก็คือว่าด้านหลังของชั้นเนี่ยทำให้ห่างจากผนังสัก10
อืม
เซนผมจะขอซ่อนไฟไว้ด้านหลังนะครับเวลาตอนกลาง
ค่ะ ดีจัง
อืม
คืนเนี่ยเปิดไฟขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ชั้นเนี่ยดูเบาแล้วก็ลอยขึ้นนะครับก็จะทำให้ผนังตัวนี้สวยนะครับแล้วก็ฝ้าเพดานเช่นกันนะครับก็ไม่จำเป็นต้องทำให้ชิดไปเลยแล้วก็เว้นไว้10
อืม
เซนเหมือนกันแล้วก็ซ่อนหลอดไฟไว้
ครับ
อืม
อ่า
ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้แนวผนังทั้งแนวเนี่ยมันเหมือนจะมีชั้นเนี่ยมันดึงเข้ามาหาตาเราทั้ง3เส้นเนี่ยแล้วลอยออกมานะครับวางอะไร
อ่า
อืม
เข้าไปก็สวยนะครับ
ค่ะ
อืม
มาบริเวณจุดนี้นะคะที่เราสามารถมองวิวได้เนี่ยจริงๆตอนแรกเนี่ยมันเป็นโครงสร้างที่ยังไม่ได้ตกแต่งอย่างสวยงามเพราะฉะนั้นนี่เราทำห้องมาสวยขนาดนี้เป็นไม้อะไรต่างๆเราก็ควร
อ่า อ่า ใช่
ครับ
ครับ
จะกรุไม้เข้าไปนะคะหุ้มไว้รอบๆเลยมันก็จะทำให้ห้องดูสวยแล้วก็กลมกลืน
อืม ครับ ส่วนบริเวณด้านหน้านะครับปูเสื่อทาทามิแมทไปนะครับเป็นเสื่อญี่ปุ่นนะครับคุ้นขอบสีดำให้เป็นสีเข้มนิดนึงนะครับตรงนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้นะครับวางลักษณะเก้าอี้เท่ๆไปทั้ง2ตัวไว้
ครับ นะฮะ ครับ
อืม
เป็นมุมจุดรวมสายตาเวลามองมาในห้องจะได้มีอะไรเด่นๆหน่อยนะครับ
ใช่ หรือว่าไปนั่งจิบกาแฟก็ได้
อืม
ใช่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นมุมสบายๆของห้องอีกมุมหนึ่งครับ
อืม
เอามาหนุ่มปาร์ตี้อย่างพี่เอกนะครับห้องปาร์ตี้ต้องมีแบบว่า ความลอยๆหน่อยนะฮะเวลานั่ง
ความลอยๆคืออะไร
มันต้องล่องลอย
อะไร
อ๋อเหมือนบินอยู่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่นะครับเพราะว่าเราต้องปล่อยใจให้สบายเวลาจะแบบพัก
อืม
อ่า
ผ่อนด้วยการปาร์ตี้นะครับผมว่า
ครับ
ผมจัดพื้นแบบลอยให้พี่เลย
อืม
เวลาเพื่อนพี่มานั่งนะครับจะเหมือนกับฉันลอยได้แล้วก็กรุ
อืม อ่า
engineer floor ขึ้นมานะครับ
ครับ
อืม
พอแบบนี้แบบนี้แบบนะครับด้านล่างเราก็ซ่อนไฟไว้โอ้โหพี่
ค่ะ
แต่ขอบมันเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมจะทำให้เกิดประโยชน์มากขึ้นนะครับก็จากแรกนะครับก็คือว่าขอบมันเนี่ยเราอาจจะทำดึงเป็นลิ้นชักนะฮะ 3 หรือ
อืม อืม
4 อันนะครับพอดึงบอกมาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถรับรองเพื่อนขยายพื้นที่ได้มากขึ้น
อืม
นะครับก็สามารถที่จะทำให้เพื่อนเนี่ยมาทานอาหารตรงนี้ได้ดีละ
อืม
นะครับขณะเดียวกันเนี่ยเวลาไม่มีเพื่อนนั่งทานคนเดียวหรือกับแฟนเนี่ยเราก็สามารถเก็บเบาะเข้าไปนะครับตรงนี้ก็ทำให้พื้นที่เนี่ยเราสามารถ
ก็เก็บเข้าไป อืม
ใช้ประโยชน์ได้
เปลี่ยนแปลงได้ ง่ายๆด้วยโดยไม่ต้องเสียเวลามากนะครับ
อืม
ค่ะ
ไม่เหนื่อยด้วยนะครับ
ครับ
อืม
แต่ด้านในที่วาวไว้เนี่ยตรงนี้เรามีประโยชน์ใช้สอยครับคุณรู้ไหมไว้ทำอะไร
ยังไงครับ
อะไรเอ่ย
ตรงนี้นะครับเราออกแบบเป็นฟังก์ชันนะครับเพื่อเก็บโต๊ะนะครับเวลาเราไม่ได้ใช้อาวุธเราก็สามารถยกโต๊ะนี้เสียบไว้ในช่องว่างตรงนั้นได้
อืม อืม
จากผนังเนี่ยนะครับให้ชนถึงเพดานนะครับแล้วก็เชื่อมจากเพดานเอื้อมมานะครับ
อืม
โอ้โห
มันก็จะเป็นแอเรียของการครอบคลุมบริเวณที่เรานอนเหมือนการตกแต่งเนี่ยสมบูรณ์
อืม
เท่มากเลย
แบบ
อืม
นะครับ
เอาไว้อวดเพื่อนๆได้เลยนะ
ดูต่อเนื่องกัน
ใช่ครับและอย่าลืมนะครับซ่อนไฟดาวไลท์ไว้นิดๆเวลาเรา
ค่ะ
อืม
ต้องการแสงตอนกลางคืนนะครับก็จะทำให้บริเวณนี้สว่างแล้วก็ใช้งานได้อย่างเหมาะสม
อืม
อยากห้องนี้ยังไม่สมบูรณ์แบบค่ะตุ้มเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็คงจะขาดไฟหรือว่าของ
นะครับ ครับ
decorate สวยๆเพราะฉะนั้นมันก็ขอเลือกเป็นโคมไฟญี่ปุ่นนะคะสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะคะมาห้อยไว้ตรงโต๊ะดินเนอร์ของเรานะคะก็จะทำให้ห้องนี้ดู
ครับ อืม
soft แล้วก็ดูมีอะไรมากขึ้นด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็เติมห้องนี้ด้วยเสน่ห์อย่างรูปภาพสวยๆสักภาพหนึ่งนะฮะ
อืม
ครับ
มาถึงริมระเบียงหน้าต่างตรงข้างๆห้องนอนบ้างดีกว่านะ
ครับ
ครับ
คะต้องถามเจ้าของบ้านอีกแล้วค่ะว่าอยากได้อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ก็มีเปียโนอยู่ตัวหนึ่งกะว่าจะวาง
โน เอา
อ่า
ครับ
มาตกแต่งก็ดูแบบเป็นห้องแบบหนุ่มโรแมนติกคลาสสิก
ดูไฮโซนะฮะ
อืมครับ
นะ
ก็เอามาวางตรงนี้เลยนะคะแต่จะวางเปียโนเฉยๆเนี่ยบางทีมันก็จะดูโล่งไปนะคะเพราะ
ครับ
ครับ
ฉะนั้นนะคะวุ้นก็จะ built-in เป็นชั้นวางของนะคะที่อยู่แบบคล้ายๆมุมเดียวกับตรงข้างๆทีวีนี่แหละ
อืม ครับ
คล้ายๆกันเลยนะคะแล้วก็จะซ่อนไฟไว้ข้างหลังด้วยที่จะเอาไว้แบบวางของตกแต่งหรือว่า
อืม
อืม
จะวางหนังสืออะไร
อืม
รูปเลิกต่างๆได้หมดเลย
ต่างๆก็ได้
อืม
ใช่ครับคราวนี้มาถึงส่วนสำคัญที่สุดของห้องแล้วครับ
ครับ
บริเวณมุมของพื้นยกนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ห้องเนี่ยเปลี่ยนบรรยากาศได้จริงๆนะครับผมเลือกใช้บานเลื่อนลักษณะของบานเฟียมนะครับใช้อุปกรณ์ของ
อืม ครับ
Home Decorative Product
อืม
ตัวนี้จำเป็นมากแล้วก็สำคัญด้วยนะครับเพราะว่าถ้าอุปกรณ์ไม่ดีเนี่ยเวลาเลื่อนเนี่ยห้องที่มันมีความกว้างมากๆอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เราเหนื่อยแล้วก็แบบว่ารู้สึกว่ามัน
ครับ กักกัก
อืม
รำคาญในการเลื่อนใช่
บางทีตกรางนะฮะ
ตกรางด้วย
ไหมครับต้องเลื่อนออกมานิ่มๆเลยนะครับ
อืม
ครับ
เราไม่ใช้ก็คือเก็บไปหมดเลยเป็นแนบกับผนัง
อืม
นะครับกรุด้วยไม้นะครับสีของลามิเนตก็ใช้ตัวเดียวกันจะได้กลมกลืน
พี่รู้แล้ว ครับ
อืม
กันนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นบริเวณที่เราทำเป็นเตียงนอนนะครับซึ่งเราก็จะใช้เสื่อทาทามิแมทเนี่ยกั้นเป็น
ค่ะ
area ก่อนก็ปูไว้แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ใช้เตียงนอนวางเป็นฟูกลงไปนะครับ headboard ก็อาจจะกั้นเป็นไม้เหมือนกันนะครับที่เป็นในลักษณะนี้นะครับ
อืม
ครับ
แต่เหนือ headboard ไปทำไงดีคิว
นี่ครับญี่ปุ่นต้องมีสายน้ำครับเพื่อความสนุกนี่นะฮะนี่ครับ
นี่
เราก็จะ drop ฝ้าสัก10 เซนนะครับแล้วก็ซ่อนไฟเป็น indirect light ไว้นะครับพอแสงมาปั๊บนี่นะฮะมันก็จะแบบมีเงา
ครับ
อืม
ข้างใต้มีแสงมีเงามีแสงข้างบนนี่แหละครับ
ก็เดี๋ยวเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ครับ
ครับ
เพิ่มไฟอีกแล้วคนไฟแรงมากเลย
นี
เพราะฉะนั้นก็ต้องขอ
นะครับ สาวโรแมนติกนะครับ
โอ้โห
ห้อยโคมไฟเข้าไปนะคะ
มาเยอะ ครับ
ครับ
ข้างๆเตียงแล้วกันนะคะ จะได้ดูแบบห้อง soft แล้วก็มีแสงนวลๆต่อ
ถัดไปนะครับ ส่วนสำคัญอีกห้องหนึ่งของหนุ่มหล่อของเรานะครับ ก็คือว่าส่วน walk-in closet นั่นเอง บริเวณที่เก็บเสื้อผ้านะครับ
ครับ
สัมภาระต่างๆ ก็เก็บในห้องนี้นะครับ
อืม
เราออกแบบให้เป็นลักษณะของบานเลื่อนนะครับคราวนี้เป็นบานเลื่อนแล้วนะครับ
ครับ
เป็น sliding door นะครับ
อืม
คือเลื่อนออกมาปิดเฉยๆนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
พอปิดมาก็เป็นผนังของห้องนอนนั่นเอง
อ๋อ
นะครับ
อืม
ผมใช้ลักษณะของโครงที่เป็นโครงสำเร็จรูปนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นลักษณะของลิ้นชักเนี่ยอยู่ด้านใต้นะ
อืม
อืม
ครับ เก็บอุปกรณ์ต่างๆด้านล่างได้นะครับ ก็แขวนเสื้อด้านบน ตรงนี้ก็
ครับเอาไว้
สะดวกนะครับ
อืม
ซ่อนได้เลย
ซ่อนอะไร
ไม่ต้องมีหน้าบาน
พวก
อืม
นะครับส่วนมุมอีกด้านหนึ่งนะครับ
เสื้อพยาบาล
ซึ่งเป็นมุมเสาอยู่เนี่ย เราอาจจะติดกระจกเงาบานใหญ่เลยนะครับไว้สำหรับการดูเวลาเราแต่งตัวได้นะครับ
ครับ นะฮะ ครับ
อืม
และซอกเสาเนี่ยก็ทำเป็นลักษณะของ dressing table ก็เป็นโต๊ะแต่งตัว
อืม
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้เราก็สามารถนั่งหรือว่าแต่งตัวได้อย่างสบายๆนะครับ
ส่วนตอนนี้ครับมาดูกันว่าเฮ้ยฟังก์ชันต่างๆใช้กันยังไงประตูเราเปิดกันยังไงครับไปดูภาพรวมกันครับ
ครับ สำหรับทิปแรกวันนี้นะครับ ผมขอแนะนำลักษณะของ partition ที่ทำเป็นลักษณะของขั้นบันได
ครับ
ลักษณะของขั้นบันไดจับเป็นแนวตั้งนะครับ ด้านบนก็เป็นคอนโซลวางของได้
ค่ะ
ครับ
ด้านลึกของมันเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราไว้สำหรับเก็บโต๊ะนะครับ เวลาเราไม่ใช้งานก็ยกโต๊ะขึ้นไปเก็บเลยนะครับ เวลาใช้ก็ยกขึ้นมาวางนะครับ
อ๋อ
ก็ทำให้ผนังเนี่ยมีพื้นที่ใช้งานได้เต็มที่แล้วครับ
มาต่อกันที่ที่2นะครับเหมาะสำหรับคอนโดที่แบบว่ามีพื้นที่น้อยนะฮะก็คือเป็นเบาะนะครับปกติเนี่ยเบาะเอาไว้นั่งเนี่ยเราก็จะเป็นเบาะ
ใช่ครับ